ที่บริเวณชั้นหนึ่งของมัสยิดจักรพงษ์เป็นพื้นที่ละหมาด โดยมีการจัดแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับให้สตรีทำละหมาด แยกจากของชาย มีพื้นที่สำหรับอาบน้ำละหมาดด้วย ตามข้อบัญญัติของศาสนาอิสลามกำหนดให้มีการอาบน้ำละหมาดก่อนการละหมาด เพื่อเป็นการทำความสะอาดส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นมือ ใบหน้า แขนและเท้า โดยผู้ที่อาบน้ำละหมาดแล้วจะสามารถเดินผ่านเขตมัสยิดที่สะอาดเข้าสู่โถงละหมาดได้โดยไม่ต้องสวมรองเท้า พื้นที่อาบน้ำละหมาดต้องเตรียมไว้ให้ใช้ได้หลายคนพร้อมกัน อาจเป็นน้ำพุ บ่อน้ำหรือก๊อกน้ำ บางแห่งมีการประดับประดาอย่างสวยงาม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย